ถ้าหากไม่มาเคลียร์มันจะไม่ได้ดิเคลียร์เอาลองดูนะคะ
อ่า
หากไม่มาเคลี
หากไม่มาเคลียร์ แล้ว ถ้า ฮะ ถ้าหากไม่มาเคลียร์เลีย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 
นะ
เอาให้มัน เอามาซะ <chuckles> โหเมื่อกี้เสียดายอะครั้งแรกอะมันได้อะ
เลียเลียไกลเลียมันพี่รันเลียดีกว่า
เออ นะ
<laughs> เลีย เลีย
เดี๋ยว
เลียลิ้นพันเลยพี่รัน เอาต่อ
ถ้าหากไม่มาเคลียร์เดียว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 อย่างเงี้ยได้ไหม
เอาอะไรก็ได้ก็มันลงเลียเออก็มันได้เลีย
ให้ลองดูนะคะลองดูนะคะ เอาให้มันได้เลีย
เลียก็เลียไปเลย
เลียไปมาเคลียร์อ่ะลองดูนะคะอ่ะลองดูแล้วก็เดี๋ยวไปเลือกเอานะ
เคลียร์แล้วก็เลียไปเคลียร์แล้วก็เลีย
จะเสียใจ จะจบอยู่แล้วเนี่ย
อยู่แล้วมันหลำมันลอบหนุ่มอบตจะสู้ขอไปทำเม
อ๋อ
เริ่มคิดจะ
จะนอกใจอาเซีย อยู่ไหนมาไวๆนะเสียจะเปิดหอรอเฮียรีบมาเคลียร์เมียจะรอเดี๋ยวหนุ่มอบตจะบุกหอมาคลอเคลียร์ถ้าหากไม่มาเคลียร์ จะเสียใจตลอด กาล ฮะเอาไหมอันนี้เอาไหม
สุดยอด สุดยอด เอาอีกเอาอีก
<laughs> อุ้ยมีคนบอกว่าแดดค้าง อะไร
มาพักมาพักมาฟังตัวเองที่ร้องแท็ก
แดดไม่ใช่ตอเต่านะบอกให้ผิดนะนะพิมพ์มาเนี่ย ฮะ อ่าฟังก่อนอ่า
อ่าโอ้สุดยอดสุดยอด
โอ้นี่ขนาดว่าไม่สมบูรณ์นะเมื่อคืนนี้นะ
ได้กุ้ง
อ่า
ดีขึ้นเนี่ย
อ่าเออ